มาจ้ามาชิมมะเดื่อจากต้นนะคะ สดๆนะคะ สายพันธุ์นี้เป็นแบ็คแจ็คนะคะ ผลใหญ่มากเลยนะคะ เปลือกบางนะคะ หวานฉ่ำนะคะ ลูกนี้งอมมากๆเลยนะคะ กล้วยจะมาชิมให้ดูนะคะ เปลือกบางนะคะ นี่เหมาะสำหรับเด็กๆเด็กๆชอบนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ปู่ย่าตายายพ่อแม่นะคะ ที่มีแต่เหงือกฟันไม่มีนะคะ ต้องใส่พันธุ์นี้เลยนะคะ ดูดดูดดุนดุนนะคะลุบลงคอเข้าไปเลยนะคะ เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะ นี่นะคะ สามารถเป็นของฝากให้ ท่านผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ สำหรับที่ ฟันเหลือน้อยนะคะ ต้องใส่พันธุ์นี้เลยนะคะ เปลือกบางทานได้ทั้งเปลือกนะคะ เปลือกบางน้ำหนักดีนะคะ เป็นผลใหญ่นะคะ ปลูกทำผลได้เลยนะคะ สายพันธุ์นี้อันนี้เด็ดมาจากต้นใหม่ๆนะคะ ก็จะหามๆหน่อยอร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ งอมๆหามๆนะคะ นี่นะคะ กิ่งน้อยนะคะ แต่ออกลูกดกมากเลยนะคะ แบ็คแจ็คนะคะ สายพันธุ์นี้นะคะ ปลูกทำผลได้เลยนะคะ มาแนะนำนะคะ นี่งอมๆเลยนะคะ เด็กๆชอบนะคะแบ็คแจ็คเพราะว่าทานง่ายนะคะ เปลือกก็จะถลอกง่ายมากๆเลยนะคะ อะไรสะกิดนิดนึงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ น้ำหนักดีนะคะ นี่ เก็บใส่ตะกร้านะคะ เพื่อส่งนะคะ เวลาไปหาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สายพันธุ์นี้ก็จะมี ผิวหนังถลอกบ้างนะคะ นี่ไว้อิสราเอลนะคะ ไว้อิสราเอลก็เปลือกหนานะคะ สำหรับคนฟันดีก็เคี้ยวหนุบหนุบไปเลยนะคะ อร่อยข้างในหวานฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งนะคะ แบ็คแจ็คก็เปลือกบางนะคะลักษณะพิเศษของเขานะคะ แต่ละสายพันธุ์นะคะไม่เหมือนกัน ส่วนตรงนี้จะเป็นคุโรมิสึนะคะ ก็จะมีขนนิดๆนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ อร่อยเหมือนกันติดเบอร์รี่หน่อยๆนะคะ นี่อันนี้ลูกนี้จะเป็น คุโรมิสึที่แบบฉ่ำมากนะคะ งอมมากนะคะ นี่ บางคนก็ชอบงอม บางคนก็ชอบหามๆนะคะ นี่คุโรมิสึนะคะ ผลสีดำๆนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นไว้อิสราเอลนะคะ ไว้อิสราเอลนี่หวานฉ่ำน้ำผึ้งนะคะ เปลือกเขาจะหนาเวลาส่งไปให้พี่ๆเพื่อนๆก็จะยังสวยงามอยู่นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ นี่พามาดูฉ่ำๆเลยนะคะ เนื้อในชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ คุโรนะคะฉ่ำมากแล้วก็ไว้อิสราเอลนี่นะคะ เยิ้มเลยนะคะ เป็นแยมขนมปังเลยนะคะ สายพันธุ์นี้ก็จะเป็น เหมยระย่านะคะ หวานฉ่ำเหมือนกันนะคะ สีเหลืองผลใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไว้จะผ่าให้ดูนะคะ นี่ ข้างในก็ฉ่ำๆนี่ก็เป็น ไว้อิสราเอลนะคะ เห็นข้างในชัดๆ ตรงนี้ก็จะเป็นฟิโกเปโตนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะนี่แยมเหมือนแยมเลยนะคะ แยมขนมปังนะคะ แล้วก็ อันนี้จะมาผ่า ใช้มีดผ่านะคะ แบ็คแจ็คนะคะนี่ผลของแบ็คแจ็ค จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เปลือกบางมากนะคะ ผ่าแป๊บเดียวเองนะคะ ลูกเหลืองๆโตๆโอ้โหน่าทานมากเลยนะคะ นี่ฉ่ำเลยนะคะ เดี๋ยวมีหน่วยชิมนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เอาไปให้เด็กๆชิมนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ